ก็เป็นเกียรติมากๆเลยนะครับผม
สงสัยต้องอยากดื่มค็อกเทลแล้วล่ะ
อดใจไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
มันจะไม่ไหวแล้วน้องอยากดื่มค็อกเทลแล้ว
เดี๋ยวลองไปลง
ค่ะ
ค็อกเทลข้างล่างนะครับผม
อ่ะสุดท้ายแล้วให้พี่ก้อยย้ำอีกทีหนึ่งค่ะมีวันไหนอะไรยังไงบ้าง
อ่าถ้าอย่างนั้นขอย้ำกับพี่ๆสื่อมวลชนนะคะทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะคะงาน Thailand Cocktail Fest นะคะเริ่มเริ่มต้นนะคะวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภานะคะจนถึงวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนะคะแต่ย้ำเน้นๆอยากจะให้รบกวนอย่างแรงๆนะคะช่วยประชาสัมพันธ์ในช่วงช่วงของงานที่เราจัดที่ เอ็ม สเฟียร์ นะคะวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด พฤษภาและวันที่ หนึ่ง มิถุนาเพราะว่างานนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะคะว่าเรารวบรวมในส่วนของสปิริตที่อยู่ในประเทศเรานะคะทั้งในส่วนของอินเตอร์แล้วก็ในส่วนของ local รวมถึง pop-up bar ที่เราเชิญมาจากทั่วโลกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องบินไปไหนไกลเลยและอีกอย่างหนึ่งนะคะต้องบอกด้วยว่า จะมีบุคคลท่านหนึ่งนะคะชื่อว่าคุณ ลูคาชินารีนะคะคนนี้เป็นตัวใหญ่มากเลยนะคะนี่แอบบอกเลยเขาจะไม่